คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ โดยพรชัย จันทรศุภแสง คลิกใจให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Comtoday นะครับ ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ นะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมพรชัยจันทรศุภแสงนะครับ พี่มิ้ง หรือพี่มิ้ง Comtoday ของทุกๆคนนะครับ ก็กลับมาพบกันในวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ อยู่ด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ กับเนื้อหาสาระดีๆที่นำมาฝากกันนะครับ ช่วงนี้ฝนตกกันบ่อยๆนะครับ แล้วก็โควิดก็กลับมาระบาดหนัก ยังไงก็ต้องดูแลสุขภาพนะครับ มีคนเคยบอกพี่มิงว่าการดูแลสุขภาพให้แข็งแรงพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ ถือว่าจะเป็นวิธีการป้องกันโรคภัยไข้เจ็บที่จะเข้ามายุ่งกับร่างกายของเรานะครับ วันนี้พี่มิ้งมาพร้อมกับเรื่องนะฮะแนวคิดใหม่เก็บพฤติกรรมบน Wallet ใช้ข้อมูลแลก Token รับส่วนลดนะครับ ในยุคที่ จี ดี อาร์ พี หรือว่ากฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยกำลังเป็นเรื่องที่ทุกๆคนพูดถึงแล้วก็เป็นเรื่องที่ร้อนแรงจริงๆเนี่ยนะครับ วันนี้เวลาจะทำอะไรนะครับ พอกฎหมายตรงตรงส่วนนี้ถูกบังคับใช้อย่างจริงจังก็ทำให้ทุกแบรนด์และทุกธุรกิจจำเป็นต้องขอความยินยอมจากผู้ใช้ทุกคนก่อนนำข้อมูลไปใช้งานในด้านใดๆก็ตามนะครับ เราจึงเห็นว่าหลายธุรกิจเนี่ยพยายามออกโปรโมชั่นหรือว่าสิทธิพิเศษเพื่อเพิ่มเติมเพื่อแลกกับความยินยอมในการใช้ข้อมูลของเรามากขึ้นนะครับ หนึ่งในตัวอย่างที่เห็นชัดหากคุณเคยไปเดินงานอีเวนต์หลายๆอีเวนต์นะครับ งานเหล่านี้นะครับจะมีแบรนด์ต่างๆมาออกบูธแล้วก็ยืนแจกของให้กับเรา แต่ก่อนจะได้ของต้องลงทะเบียนเพื่อขอชื่อบ้าง เบอร์โทรศัพท์บ้างที่อยู่บ้าง หรือบางทีก็ถึงขั้นขอเลขบัตรประชาชนโดยแลกกับการแจกข้อมูล เอ่อ โดยการแลกแลกกับการแจกของมูลค่าอาจจะเยอะหรือน้อยนิดหรือว่ามาร่วมลุ้นกัน หลายคนก็ให้ไปโดยไม่คิดอะไรนะครับ ซึ่งณตอนนั้นเราอาจอนุญาตให้เขานำข้อมูลเราไปใช้ได้อย่างเต็มที่แล้ว แต่ว่า เราก็อาจจะไม่ได้จะสรุปนะฮะว่าการยินยอมให้ข้อมูลทั้งหมดเป็นสิ่งไม่ดีนะครับ มีช่วงหนึ่งที่แพลตฟอร์มการเปรียบเทียบประกันภัยเฟื่องฟูมากๆนะครับ คนซื้อไม่ต้องนั่งไล่อ่านกรมธรรม์ของทุกบริษัทเอง แต่ย่อขนาดให้เข้าใจและอ่านง่ายขึ้น ทำให้เราตัดสินใจง่ายขึ้น หากใครเคยใช้แอปหรือว่าแพลตฟอร์มเหล่านี้นะครับ จะรู้เลยว่าพวกเขาขอข้อมูลส่วนตัวของเราเยอะมาก เพื่อที่จะเข้าใจพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเรา แล้วก็ออกไป sync กับบริการที่เหมาะสม หรือว่าเลือกบริการที่เหมาะสมกับตัวเราเข้ามานะครับ แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องที่ดีกับคนที่ขี้เกียจอ่านเอง แต่อีกมุมหนึ่งนะครับ เราก็จะไม่รู้เลยว่าเขาจะเอาข้อมูลของเราไปปูยี่ปูยำหรือทำอะไรต่อ ตอนนี้นะครับมีแพลตฟอร์มหนึ่งที่ชื่อว่า KeepD นะได้คิดโมเดลที่ ให้ผู้ใช้อย่างเราๆเนี่ยสามารถสร้าง behavior หรือว่าพฤติกรรมในการใช้ชีวิตของตัวเองขึ้นมา และจะเก็บข้อมูลทุกอย่างไว้บน Wallet ของเราเอง เช่น เราออกจากบ้านตอนไหน กินร้านอาหารอะไร เติมน้ำมันที่ไหน ชอบไป ชอบไปห้างอะไร หรือชอบซื้อสินค้าอะไรเป็นพิเศษนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเขาจะเก็บโดยการ เอ่อเก็บด้วยรูปแบบผ่านการใช้ข้อมูลโดยที่ตัวเราเองเป็นคนไล่ลง เอ่อใส่ลงไปในแอป ไม่ใช่ไล่ ใส่ลงไปในแอปเองนะครับ ประโยชน์ที่เราจะได้ก็คืออย่างแรกนะครับ เราจะได้โทเค็นหรือว่า เอ็น เอฟ ที ที่ชื่อว่า KeepD Coin ที่มีไว้ใช้เป็นส่วนลดหรือว่าเป็นการใช้แทนเงินสดในการซื้อสินค้าและบริการอื่นๆกับร้านค้าที่เป็น partner กับ KeepD อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเวลาที่แบรนด์ต่างๆ อยากได้ข้อมูลพฤติกรรมของเรา เพื่อจะนำไป sync กับข้อมูลโปรโมชั่น แล้วก็นำเสนอให้เราในอนาคตเนี่ยเขาจะต้องนำโทเค็นของ KeepD มาแลกเช่นกัน และเรามีสิทธิ์ที่จะให้หรือไม่ให้ก็ได้ ซึ่งดูรวมๆแล้วนะครับ ทั้งแบรนด์และผู้ใช้ต่างได้ประโยชน์ร่วมกันหรือว่า win ทั้งสองฝ่าย อีกสิ่งหนึ่งก็คือแพลตฟอร์มเหล่านี้นะครับ ตัดตัวกลางออกไป และให้แบรนด์คุยกับลูกค้าโดยตรงเพื่อให้ได้ประโยชน์ด้วยกัน เราได้โทเค็นแบรนด์ได้ข้อมูลพฤติกรรมของเราไป ยกตัวอย่างเช่น หากเราเพิ่งซื้อรถใหม่แน่นอนนะครับ เราต้องการซื้อประกันภัยรถยนต์ หากไปซื้อกับแอป หรือว่าแพลตฟอร์มที่เปรียบเทียบประกันไว้แล้วเนี่ย เราก็ต้องให้ข้อมูลกับเขา แต่นั้นไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะเอาข้อมูลอะไรของเราเนี่ยไปทำอะไรต่อในอนาคตนะครับ แต่แพลตฟอร์มนี้เขาบอกว่าข้อมูลพฤติกรรมที่เราสร้างขึ้นจะอยู่แค่กับเรา มีแต่เราที่เข้าถึงได้ และถูกใช้เพียงเรา ไม่มีคนกลางมากินส่วนแบ่งตรงกลาง พูดง่ายๆว่าหลายครั้งเนี่ยพอมันมีคนตรงกลาง อีกคนตรงกลางนี่แหละตัวดี เพราะว่าพอได้ข้อมูลของเราใช้กับลูกค้าแบรนด์นี้แล้ว บางทีเขาไม่จบแค่นั้น เขาอาจจะเอาข้อมูลเหล่านี้ไปใช้กับแบรนด์อื่นๆ ทั้งที่เราไม่ยินยอม อย่างเช่น อาจจะการขายข้อมูลให้กับบริษัทอะไรก็ไม่รู้ และบริษัทพวกนี้อาจจะกลายเป็น call center มหาภัยก็ได้นะครับ จริงๆโมเดลแบบนี้นะครับเป็นโมเดลที่น่าสนใจมากนะครับ เพราะว่ามันสามารถนำไปประยุกต์และปรับใช้กับธุรกิจอื่นๆ ที่ไม่ใช่ธุรกิจประกันก็ยังได้ เช่น หากอยากพี่มิ้งอยากจะเข้าฟิตเนสแต่ไม่รู้จะไปที่ไหน ก็แค่โยนโจทย์เบื้องต้นลงไปว่ามีเวลาว่างแค่ช่วงเย็นนะครับเสาร์อาทิตย์ขี้เกียจแล้วก็ ค่ำๆดึกๆก็ต้องนอนไวเพราะฉะนั้นก็เอาข้อมูลเหล่านี้ไปประมวลแล้วฟิตเนสต่างๆก็เสนอโปรโมชั่นกลับมาว่าจะเป็นแบบไหนหรือจะนำโทเค็นมาแลกเพื่อเข้าถึงข้อมูลพฤติกรรมของตัวพี่มิ้งมากขึ้นเพื่อจะนำไปเสนอโปรโมชั่นให้ตรงจุดก็ได้นะครับส่วนตัวพี่มิ้งเชื่อว่าโมเดลแบบนี้จะเกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่จุดอ่อนก็คือเราต้องไม่ต้องไปลุ้นเองแหละว่าเหรียญ coin ที่เขาสร้างขึ้นมามันให้ความคุ้มค่าหรือสิทธิประโยชน์ที่มากขึ้น พอที่จะยอมให้เราเสียข้อมูลของเราไปหรือเปล่า เพราะว่าไอ้คำว่าร่วมกับ partner ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า partner เหล่านี้เป็นใคร และถึงเวลาในการใช้งานมีเงื่อนไขแอบแฝงหรือหมายเหตุดอกจันเล็กๆหรือเปล่านะครับ อีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจก็คือเมื่อเราสามารถใส่ข้อมูลพฤติกรรมลงไปแล้วเพื่อแลกเหรียญกับโทเค็นกลับมาได้ มันก็อาจจะทำให้เราคิดว่าเราสามารถ fake ข้อมูลหรือให้ข้อมูลที่มันแบบไม่จริง เพื่อที่จะเอาเหรียญกลับมาได้ไหม เขาบอกว่าในแอปเนี่ยจะมีระบบตรวจสอบนะครับว่าเราได้ไปทำพฤติกรรมแบบนั้นจริงหรือเปล่า เช่น ไปเติมน้ำมันปั๊มนี้จริงไหม โดยมี เอ ไอ ช่วยตรวจสอบ หากระบบตรวจพบว่ามีจำนวนเหรียญโดยใช้ข้อมูลเท็จอาจจะถูกเตะออกจากระบบได้เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็พยายามที่จะหาอะไรมาควบคุมดูแลพฤติกรรม แล้วก็เอาข้อมูลเหล่านี้ไปใช้ประโยชน์กับผู้ที่เป็นเจ้าของข้อมูลจริงๆ นั่นคือโจทย์ เพราะว่าถ้าถามว่าเราตัวในฐานะที่เราเป็นเจ้าของข้อมูลเราคงไม่ได้บอกเอ้ยฉันไม่อยากบอกใคร แต่เราอยากจะบอกสำหรับคนที่เอาข้อมูลของเราไปสร้างประโยชน์หรือสร้าง value ให้กับตัวเราไม่ใช่มาสร้างความรำคาญหรือเอาไปทำให้เราเดือดร้อนอย่างแน่นอนนั่นเองครับ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
มาที่ข่าวเรื่องของบริษัทในสหรัฐนะครับ Synchron เผยชิปนะฮะเผยฝังชิปในสมองได้สำเร็จเป็นครั้งแรกนะครับ Brain Computer Interface หรือว่า บี ซี ไอ นะฮะเทคโนโลยีสุดล้ำอย่างการเชื่อมต่อ สมองกับเครื่องคอมคอมพิวเตอร์ที่หลายคนรอมานานๆนะครับล่าสุดนะครับมีบริษัทแห่งหนึ่งในสหรัฐอเมริกาประกาศว่าทำได้สำเร็จเป็นครั้งแรกของโลกนะฮะ Synchron บริษัทวิจัยด้าน บี ซี ไอ และก็เทคโนโลยีส่วนต่อประสานกับประสาทเทียมเผยเป็นบริษัทแรกใน ประเทศนะฮะหรือในโลกที่สามารถปลูกถ่าย บี ซี ไอ ในมนุษย์ได้สำเร็จนะครับ หากใครยังจำได้นะครับ Synchron คือบริษัทที่เคย ลองใช้ฟิลิปโอคอฟฟี่นะฮะผู้ป่วยโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง เอ แอล เอส วัย หกสิบสอง ปีเนี่ยส่งข้อความใน Twitter แบบไม่ใช้มือพิมพ์ แต่เป็นสมองแทนมาแล้วนะครับก็คือเคยให้ผู้ป่วยที่เป็นโรคกล้ามกล้ามเนื้อสมองอ่อนแรงเนี่ยที่เขาขยับตัวไม่ค่อยได้วัย หกสิบสอง ปีเนี่ยลองส่งข้อความ Twitter โดยใช้เทคโนโลยีตรงนี้ผ่านสมองนะครับล่าสุดได้ประกาศปลูกถ่าย บี ซี ไอ ในให้กับในเป็นมนุษย์เนี่ยในบนตัวร่างกายมนุษย์เนี่ยได้สำเร็จอย่างเป็นทางการเรียบร้อยเอ๊ะลิ้นพันกัน นะล่าสุดประกาศว่าปลูกถ่ายได้แล้วนั่นเองนะฮะส่วนความน่าสนใจของ บี ซี ไอ จากบริษัทนี้ก็คือสามารถปรับขนาดและติดตั้งผ่านหลอดเลือดแบบไม่ต้องผ่าตัดเปิดสมองได้ด้วยแต่ใช้วิธีการสอดสายสวนหลอดเลือดให้มีการบุกรุกหรือว่าแผลตัดผ่าตัดจากการติดตั้งให้น้อยที่สุดซึ่งผู้ป่วยเนี่ยสามารถกลับบ้านได้ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงหลังจากที่มีการติดตั้งนะครับ เป้าหมายของการติดตั้ง บี ซี ไอ เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือต้องบอกก่อนนะฮะว่าไม่ได้เน้นกับคนธรรมดาแต่เน้นสำหรับคนที่ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวตัวเองได้อย่างเช่นคนที่เป็นอัมพาตขั้นรุนแรงเนี่ยสามารถที่จะใช้สมองในการควบคุมอุปกรณ์ทางดิจิทัลเหมือนควบคุมด้วยมือได้ซึ่งตรงนี้นะครับฟิลิปโอคอฟฟี่เนี่ยเคยใช้เพียงสมองก็พิมพ์ข้อความลงบน Twitter ได้นั่นเองนะครับ การฝัง บี ซี ไอ ทางหลอดเลือดในมนุษย์ครั้งแรกเนี่ยถือเป็นก้าวสำคัญที่เปิดโอกาสให้ผู้ป่วยอัมพาต นะได้ใช้ชีวิตได้อย่างปกติมนุษย์เหมือนทุกๆคนนะครับซึ่ง ซี อี โอ ของบริษัทนี้เขากล่าวพร้อมเผยว่าเทคโนโลยีนี้เป็นเทคโนโลยีของบริษัทที่มีไว้สำหรับผู้คนนับล้านที่สูญเสียความสามารถในการใช้มือใช้ร่างกายในการควบคุมอุปกรณ์ดิจิทัลอีกทั้งจะมีการพัฒนาโซลูชัน บี ซี ไอ ที่ปรับขนาดให้ออกสู่ตลาดได้ง่ายขึ้นคือพูดง่ายๆว่าทำให้มันเป็นลักษณะของการค้ามากขึ้นซึ่งจะช่วยทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะใช้เทคโนโลยีตรงนี้ได้นะครับก็ถือว่าเป็นประโยชน์จริงๆนะครับฟังข่าวครั้งแรกหลายคนอาจจะกลัวเพราะว่าเฮ้ยจะไปผ่าตัดสมองแล้วไปฝังชิปให้ทุกคนคิดนู่นคิดนี่กันหรือเปล่าอันนี้ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะครับก็อย่างที่บอกก็คือเน้นสำหรับผู้ป่วยโดยเฉพาะนั่นเองครับ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
ยังไม่ยอมแพ้นะครับ Google เผยภาพลับแว่น เอ อาร์ รุ่นทดสอบตัวล่าสุดนะครับ ศึกแว่นตาอัจฉริยะเนี่ยถือว่ายังไม่จบกันง่ายๆนะครับ ล่าสุดนะครับทาง Google เผยเตรียมทดสอบแว่น เอ อาร์ พร้อมภาพต้นแบบตัวแว่นรุ่นแรก ซึ่งกำลังพัฒนาให้มีความสามารถรอบด้านนะครับ แม้ Google Glass จะจบไม่สวยนัก แต่ว่า Google ก็ยังคงมุ่งพัฒนาเทคโนโลยีนี้ต่อไป ทางด้าน Justin Play ผู้จัดการผลิตภัณฑ์ด้าน เอ อาร์ และ วี อาร์ ของ Google เนี่ยเขาได้มีการโพสต์ลงบนบล็อกเผยข้อมูลเกี่ยวกับแว่น เอ อาร์ รุ่นต่อไปนะครับว่า <coughs> เอ่ ว่าไอ้ตัวเนี้ย จะเป็นแว่น เอ อาร์ ที่กำลังพัฒนาเนี่ยจะสามารถช่วยให้เข้าถึงข้อมูลที่ต้องการได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายเช่นแปลภาษาแบบ real time หาวิธีเดินทางจากจุด A ไปยังจุด B ได้นะครับทั้งนี้ยังได้โชว์ภาพแว่น เอ อาร์ รุ่นต้นแบบให้เห็นกันก่อนด้วยแต่อย่างไรก็ตามนะครับทาง ซี อี โอ หรือคนที่เป็นผู้จัดการผลิตภัณฑ์ตรงนี้บอกว่าการทดสอบจริงๆจะมีตั้งแต่ช่วงเดือนหน้าเป็นต้นไปเนื่องจากความพร้อมในห้องปฏิบัติการนั้นยังมีข้อจำกัดอยู่นะครับ ส่วนรายละเอียดตัวแว่นในรุ่นแบบต้นแบบนี้นะครับเผยจะมีการติดตั้งกล้องไมโครโฟนและก็จอแสดงผลในเลนส์ Google ด้วยซึ่งนะฮะสามารถตรวจจับภาพและเสียงสำหรับฟังก์ชันต่างๆที่เป็นประโยชน์ได้อย่างการแปลการถอดเสียงการนำทางซึ่งแสดงผลแบบ เอ อาร์ นั่นเองนะครับ ดูจากภาพต้นแบบแล้วก็แสดงว่าเรากำลังจะมีแว่น เอ อาร์ ตัวใหม่ที่มีรูปร่างไม่ต่างจากแว่นทั่วไปในอนาคตอันใกล้นี้และหวังว่าจะไปได้ไกลกว่า Google Glass ที่เหมือนเป็นตัวชิมลางของ Google ก่อนหน้านี้ที่เราบอกว่าโอ้โหมันน่าตื่นเต้นมากๆในยุคนั้นจำได้เลยว่า Commart ก็เคยสั่ง Google Glass จากเมืองนอกมาเป็นเป็นแกดเจิตเพื่อโชว์ในยุคแรกๆของมันเลยแล้วก็ยังมีการเอามา ใช้งานทดสอบต่างๆรู้สึกถ้าจำไม่ผิดมีประมูลด้วยนะครับก็สุดท้ายพอเวลาผ่านไปมันก็ไปต่อไม่ได้ก็ยังคิดว่าเอ๊ะสงสัย Google จะล้มเลิกความคิดที่จะทำอะไรเหล่านี้หรือเปล่าแต่สุดท้ายเขาก็กลับมาแล้วกับเทคโนโลยีตรงนี้ครับ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
เตือนนะครับเตือนเตือนเตือน Vishing Pro ไวรัส TikTok ภัยแฝงที่มากับวิดีโอนะครับ Phishing รูปแบบใหม่มาพร้อมในรูปแบบวิดีโอเทรนด์เล่นแกล้งกันใน TikTok กำลังทำให้คุณตกเป็นเหยื่ออาชญากรไซเบอร์นะครับล่าสุดนะครับ Kaspersky ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลว่าคลิปวิดีโอสั้นแกล้งโทรหาเพื่อนโดยใช้เสียงตอบรับอัตโนมัติเพื่อบอกว่าเงินในบัญชีกำลังจะถูกหักไปกลลวงนี้นะครับรูปแบบคล้ายกับแผนการของอาชญากรไซเบอร์ที่ส่งอีเมล vishing นะ vishing ไม่ใช่ phishing นะฮะ vishing V I S H I N G vishing email เพิ่มขึ้นเกือบ หนึ่งแสน ฉบับในเดือนมิถุนายนซึ่งก็อาจจะคล้ายๆกับพวก call center นะว่าเอ้ยคุณจะโดนหักเงินหรือว่าปิดบัญชีนะเนื่องจากนู่นนี่นั่นแล้วคุณจะต้องรีบติดต่อกลับมาเพื่อให้เขาโอนเงินหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่ง vishing หรือว่า vishing ย่อที่เราเราเรียกว่าตัวย่อมันมาจาก voice phishing เนี่ยเป็นการฉ้อโกงที่โน้มน้าวผู้ใช้ให้โทรหาอาชญากรไซเบอร์แล้วก็เปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลและรายละเอียดธนาคารทางโทรศัพท์ กลลวงนี้นะครับมักจะเริ่มต้นด้วยอีเมลที่ผิดปกติจากร้านค้าออนไลน์ขนาดใหญ่หรือว่าระบบการชำระเงินแต่แตกต่างจากอีเมล phishing ทั่วไปที่มักจะขอให้เหยื่อคลิกลิงก์เพื่อยกเลิกคำสั่งซื้อแต่อีเมล vishing ตัวนี้จะขอให้ผู้รับโทรศัพท์เนี่ยโทรไปที่หมายเลข ฝ่ายดูแลลูกค้าที่ให้ไว้ในอีเมลโดยด่วนแทนนะครับผู้เชี่ยวชาญของ Kaspersky ย้ำว่าอาชญากรไซเบอร์ตั้งใจจะเลือกใช้วิธีนี้เพราะว่าการล่อลวงผ่านการคุยโทรศัพท์เนี่ยจะทำให้เหยื่อขาดความระมัดระวังตัวโดยผู้โจมตีจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้เปรียบเช่นรีดเร่งข่มขู่และก็เรียกร้องให้เหยื่อบอกรายละเอียดบัตรเครดิตอย่างเร่งด่วนก่อนที่อาชญากรไซเบอร์จะขโมยเงินไปนะครับ น่าแปลกที่ชาว TikTok มักจะใช้แผน vishing ซ้ำๆโดยส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเล่นพิเรนแกล้งคนอื่นโดยโทรหาและบอกว่าบัญชีของพวกเขากำลังจะโดนหักเงินหลายพันดอลลาร์หรือพันล้านดอลลาร์เหยื่อหลงเชื่อแล้วก็ตกใจจนไม่ให้เกิดอาการที่เรียกว่าไม่ค่อยระวังตัวเพราะว่ามัวแต่ตกใจกับเหตุการณ์นั้นซึ่งจริงๆถ้าดูข่าวนี้หรือฟังข่าวนี้แล้วนะครับพี่มิ้งก็เชื่อว่ามันก็คงคล้ายๆกับพวก call center ซึ่งตอนนี้ก็ยังมีคำถามอยู่ในใจเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมพวก แก๊ง call center เหล่านี้มันมันมีเบอร์โทรของเราแล้วก็โทรมาหาเราได้ทุกวันขนาดเราหมั่นบล็อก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 บางทีบางวันโทรมา สามสี่ สายก็เลยเริ่มสงสัยว่าเอ๊ะแล้วข้อมูลเหล่านี้เขาไปได้เบอร์โทรของเรามาได้ยังไงและใครเป็นคนให้หรือสุดท้ายธนาคารให้บัตรเครดิตให้หรอหรือประกันให้หรือยังไงคือก็ไม่เข้าใจอะว่ามันมันได้เบอร์ไปยังไงแล้วก็ไม่เข้าใจหลายๆคนเหมือนกันว่าข่าวเขาออกจะครึกโครมขนาดนี้แต่พอมีคนโทรเข้ามาหลายคนก็ยังหลงเชื่อเพราะฉะนั้นพี่มิ้งก็อยากจะขอเตือนทุกๆคนนะครับว่าหากมีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นลองปรึกษาคนใกล้ตัวอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจด้วยตัวเองเพราะว่าบางทีการที่เราตัดสินใจด้วยความคิดอันแบบชั่วแล่นสั้นๆเนี่ยบางทีจะทำให้เราตัดสินใจผิดได้เพราะฉะนั้นลองคุยกับคนใกล้ตัวสัก สองสาม คนแล้วค่อยตัดสินใจว่าคุณจะทำยังไงไม่ต้องกลัวครับเงินมันไม่หายไปไหนหรอกถ้าเราไม่ได้ทำอะไรอยู่ๆจะไม่มีใครสามารถเข้ามาล้วงข้อมูลเงินของเราไปได้ซึ่งถ้าเกิดทำได้จริงธนาคารเองก็ต้องรับผิดชอบเพราะว่าอยู่ๆเงินจะหลุดจากธนาคารหรือว่าเงินในบัญชีของเราไปได้อย่างไรนั่นเองครับ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
มาที่ข่าวระบบแจ้งเตือนแผ่นดินไหวอาศัยเซ็นเซอร์สมาร์ทโฟน Android นะครับ แผ่นดินไหวแจ้งเตือนล่วงหน้าไม่ได้แต่ Google ไม่ยอมแพ้เดินหน้าพัฒนาระบบแจ้งเตือนแผ่นดินไหวโดยอาศัยเซ็นเซอร์ของสมาร์ทโฟน Android เพื่อตรวจจับคลื่นสั่นสะเทือนจากแผ่นดินแผ่นดินไหวทั่วโลกแล้วก็แจ้งเตือนภัยผ่านโทรศัพท์มือถือได้แบบ Real Time ผ่านระบบ Android Earthquake Alert System ที่รองรับการใช้งานในหลายประเทศรวมถึงไทยแบบไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับระบบการแจ้งเตือนนี้จะใช้ตรวจวัดความเร่งหรือว่า ความเร็วที่มีอยู่ในสมาร์ทโฟน Android ในการตรวจคลื่นไหวคลื่นไหวสะเทือนต้องเรียกอย่างนี้แล้ว แล้วก็แจ้งเตือนผ่านระบบและก็ Google Search โดยแจ้งเตือนข้อมูลได้ใกล้เคียงกับช่วงเวลาที่เกิดเหตุจริง โดยขึ้นอยู่กับขนาดและความรุนแรงของแผ่นดินไหวนะครับ เมื่อผู้คนเริ่มค้นหาคำว่าแผ่นดินไหวหรือว่า earthquake หรือว่าแผ่นดินไหวใกล้ฉัน earthquake near me ระบบจะแสดงผลการค้นหาที่เกี่ยวข้องพร้อมด้วยแหล่งข้อมูลที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับข้อมูลควรปฏิบัติหลังการเกิดแผ่นดินไหว หากผู้ใช้ไม่ต้องการรับการแจ้งเตือนก็สามารถตั้งค่าปิดการแจ้งเตือนได้ด้วยตนเองนะครับ ซึ่งระดับการแจ้งเตือนเนี่ยจะแบ่งออกเป็น สอง รูปแบบใหญ่ๆ ก็คือ หนึ่ง นะครับ Be aware เป็นการแจ้งเตือนให้ผู้คนเฝ้าระวังสถานการณ์เมื่อเกิดแผ่นดินไหวที่มีขนาด สี่จุดห้า หรือมีความรุนแรงระดับ สาม หรือ สี่ โดยจะใช้การตั้งค่าระดับเสียงในปัจจุบันการสั่นและก็โหมดห้ามรบกวนของโทรศัพท์นะครับ อีกแบบหนึ่งคือ Take Action เป็นการแจ้งเตือนแบบเต็มหน้าจอเมื่อเกิดแผ่นดินไหวที่มีขนาดใหญ่กว่า สี่จุดห้า หรือมีความรุนแรงระดับ ห้า ขึ้นไป ระระบบเนี่ยจะแสดงคำแนะนำแล้วก็ข้อควรปฏิบัติแบบเต็มหน้าจอ แล้วก็ตัวโทรศัพท์เนี่ย ก็จะส่งเสียงดังเพื่อช่วยให้ผู้คนเตรียมพร้อมรับมือกับการสั่นสะเทือนที่รุนแรงนะครับ หากต้องการตรวจสอบว่าอุปกรณ์ Android ของคุณมีการเปิดแจ้งเตือนแผ่นดินไหวอยู่หรือไม่ ให้ไปที่การตั้งค่าตำแหน่งขั้นสูง แล้วก็การแจ้งเตือนของแผ่นดินไหวนะครับ ระบบนี้จะช่วยเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์ฉุกเฉินอย่างทันท่วงทีสำหรับคนไทยนะครับที่อาศัยอยู่ตามแนวรอยเลื่อนที่ยังมีพลังในประเทศไทย ซึ่งก็มีโอกาสที่จะได้รับผลกระทบโดยตรงจาก After Shock เช่น รอยเลื่อนแม่จันเชียงรายเชียงใหม่ รอยเลื่อนศรีสวัสดิ์กาญจนบุรีสุพรรณบุรีอุทัยธานีตาก แล้วก็รอยเลื่อนระนอง ระนองชุมพรประจวบคีรีขันธ์นะฮะพังงา แล้วก็รอยเลื่อนคลองมะลุยตรงสุราษฎร์ธานีกระบี่พังงาเป็นต้นนะครับ พูดง่ายๆว่าก็เป็นประโยชน์จริงๆสำหรับทุกๆคนนะครับที่อาศัยอยู่ในโลกใบนี้นะครับ ก็ลองเข้าไปดูถึงแม้ว่าอาจจะรู้สึกไกลตัวเกินไปสำหรับหลายๆคน แต่พี่มิงก็เชื่อว่ามันก็ถือว่าเป็นความรู้นะฮะรู้ไว้ใช่เสียหายเผื่อคนใกล้ตัวหรือคนที่เรารู้จักเขายังไม่เคยรู้เราจะได้แนะนำเขานั่นเองนะครับเอาละครับ เวลาของวันนี้ก็อยู่กับพี่มิ้งมาพอสมควรและฟังเรื่องราวอัปเดตกันเยอะแยะไปหมด ใครที่สนใจข้อมูลข่าวสารเหล่านี้นะครับ ก็สามารถไปติดตามเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ เทคฮับ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช นะครับ หรือว่าจะมาพูดคุยแอดเป็นเพื่อนกับพี่มิ้งผ่านทางเพจ Mink Comtoday M I N K C O M T O D A Y ก็ได้นะครับ พูดคุยเสาะท้าเอ่อเสาะ สอบถาม หรือจะให้พี่มิ้งไปเสาะแสวงหาข้อมูลใดๆก็แนะนำกันมาได้นะครับ เอาละครับ เวลาสำหรับคืนนี้เวลาวันนี้หมดลงแล้วไว้เจอกับพี่มิ้งใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ
รายการ Comtoday สนับสนุนรายการโดย บริษัท เอ อาร์ ไอ พี จำกัดมหาชน และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยนักปฏิบัติมืออาชีพ ด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม